ว่าด้วยเรื่องของหม่าล่า
ถูกต้อง
แต่บางทีไม่อยากไปรอเข้าคิวไม่อยากจะไปนั่งที่ร้านอยากนั่งทานที่บ้านอยู่กับครอบอยู่กับครัว
มันยากไปหรือเปล่าการทานหม่าล่าที่บ้านถูกไหม ไม่ยากขนาดนั้นโอ้อร่อย
ตอนนี้เกิดคำถามว่าเราไปนั่งที่ร้านทำไมวะ
สวัสดีครับผมโดมจารุวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มวราวุธครับ
และคุณอยู่กับใครๆก็ใช้เอ
เอโร่
โร
วันนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่โหมดอะไรแบบจีนๆหน่อยว่าด้วยเรื่องของหม่าล่า
และเป็นหม่าล่าที่ทานได้ง่ายเพราะว่าเราจะมีการเสียบไม้กัน
ต้องบอกว่ายุคนี้นะในประเทศไทยนะโอ้โหหม่าล่านี่ครองเมืองนะ
ทุกร้านที่ขายหม่าล่าคือเต็มหมด
แต่บางทีไม่อยากไปรอเข้าคิวไม่อยากจะไปนั่งที่ร้านอยากนั่งทานที่บ้านอยู่กับครอบอยู่กับครัว
มันยากไปหรือเปล่าการทานหม่าล่าที่บ้านถูกไหม ไม่ยากขนาดนั้นเอโร่เขารวมมาอยู่ในถุงนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่คือน้ำซุปหม่าล่าสไตล์จีนจากเอโร่ครับผมหลายคนถามว่าอุ๊ยแล้วถุงเท่านี้ครอบครัวฉันใหญ่ฉันทานกันพอหรือเปล่าไม่ใช่นะอัตราส่วนของเขา1:5นะเธอ
เธอ 1 ต่อ 5นะคือใส่1ถุงนี่แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีก5ถุงอะน้ำเปล่า5ถุงเนี้ยโอ้โหได้เป็นหม้อนะเธอ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
เริ่มเทิมแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากน้ำซุปแล้วในร้านหม่าล่าสิ่งที่ต้องพูดถึงคือน้ำจิ้ม
ยังไง ครับ อ่ะน้ำจิ้มก็มีจัดมาให้
วันนี้เรามา 2สูตรเลยจากเอโร่ครับ
ยังไงกันบ้าง
อ่ะของผมคือน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งจ้า
ส่วนอันนี้ครับน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกหม่าล่า
เราต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนพี่ตั้ม
ครับผม
อ่ะ
เห็ด
หมูสามชั้น
กุ้งนี่ผมไม่ทานอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบเสียงตอนมันร้อง
มันร้องไงอ่ะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอไปใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยเผื่อไม่ฮา
โอ้ อ่ะวันนั้นเรามาเริ่มเสียบกันเลยครับง่ายๆเริ่มจากง่ายๆก่อนมีปูอัดปึ
ไป บรอกโคลีนะฮะ
๊บ ก็เราสามารถใช้เวลากับตรงนี้ได้นานหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วในช่วงที่เป็นน้ำจิ้มหรือว่าน้ำซุปเนี่ยเอโร่เขาเตรียมมาให้เราเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร นี่
อยู่วงการบันเทิงไม่เป็นเลยอ่ะ
อะไร
เสร็จแล้วไง ดูทีมงานเสียบลูกชิ้นมา
ปึ๊บ
อ่ะ
อ่ะเทียบกันอ่ะอันไหนทีมงานเสียบอันไหนตั้มเสียบ
ก่อนเป็นพ็อปนี่อยู่ร้านหม่าล่าเก่าผมเนี่ย
เปิดร้านอยู่
ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาใส่อัตราส่วนในการที่เราจะลงไปในหม้อหม่าล่านั่นคือน้ำซุป
น้ำซุปชาบู หม่าล่าสไตล์จีนตราเอโร่
น้ำตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ2 ลิตร
อันนี้ก็คือตามอัตราส่วนมันคือซุปเบสเนี่ย100 กรัม
ครับ
ใช้น้ำทั้งหมดครึ่งลิตรคือ 500 มิลลิลิตรนะครับทีนี้มันแปลว่า2ลิตรก็อาจจะแบบใส่อาจจะไม่ต้องหมดถุงก็ได้หรือแล้วแต่ว่าเราลองใส่เติมเข้าไปแล้วก็ชิมดูไปเรื่อยๆว่าถูกใจหรือยัง
ครับ ครับ ครับผม
ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ
มึงใช่
โอ้ย
หอม มันไม่ได้ชากะโหลกกะลามันชาแบบหอม
แล้วก็รสชาติมันกำลังดีคือปรุงมันกำลังดี
ภาษาอีสานคือขึ้นดัง แต่จะลืมไม่ได้เลยนะ
คือ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกหม่าล่า
จะสุกละ ผมจะจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งนะครับ โอ้อร่อย
ตอนนี้เกิดคำถามว่าเราไปนั่งที่ร้านทำไมวะ
ใช้เอโร่ก็จบอ่ะ
ยืนยันและ confirm ว่าเอโร่อยู่กับใครก็อร่อย
ยืนยันว่าคุณก็สามารถมีร้านชาบูหม่าล่าอยู่ที่บ้านของตัวเองได้
ถูกต้อง
เพราะว่าเอโร่อยู่กับใครก็อร่อยจ้า
ถูกต้อง
EP ต่อไปผมขอแบบเข้าทางผมบ้าง EP หน้า
เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายเอโร่รักนะจุ๊บๆ